และพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าเจอคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ
รู้ว่าตรงนี้ร้องกันได้หลายคนเดี๋ยวรอบนี้ช่วยกันร้องด้วยนะ มาพร้อมกัน
ต่อให้ร้อน ฟ้า แน่ใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ ไม่รู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ มาจากในฝัน จากในฝันแค่เป็นเธอที่มีเธอแค่นั้นพอ ที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าเจอคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ
เย็นแล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะครับ3 ทุ่มกว่าๆ mission ของเราในการกดตะกร้าสีชมพูนะครับในแอปพลิเคชัน Lazada ของเรานะครับ ตอนนี้ยอดกดนะครับถึง 30,000 ครั้งเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะร่วมเขาน์ดาวน์นะครับ